ทุกตำบลมีศักยภาพและปัญหาเฉพาะของตัวเอง แต่จะพัฒนาอย่างไรหากเราไม่มีข้อมูลที่แท้จริง ข้อมูลจปฐและกชชสองคไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือเรื่องราวชีวิตของคนในชุมชน เมื่อเรานำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือ CIA ผลลัพธ์คือความเข้าใจอย่างแท้จริง CIA เป็นเครื่องมือที่ทำให้ข้อมูลซับซ้อนกลายเป็นภาพที่เข้าใจง่าย และบอกเราได้ว่าควรพัฒนาด้านไหนก่อน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนทั้งตำบล เมื่อข้อมูลถูกวิเคราะห์ เรามองเห็นทั้งปัญหาและโอกาสในมิติเดียวกัน ช่วยให้ผู้นำท้องถิ่นและชุมชนกำหนดแนวทางการพัฒนาได้อย่างแม่นยำ จากข้อมูลสู่การเปลี่ยนแปลง จึงไม่ใช่เพียงการคาดเดา แต่เป็นการพัฒนาอย่างมีหลักฐานรองรับ สารสนเทศตำบลต้นแบบ ไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิต แต่ยังเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ และการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส เพราะข้อมูลที่ดีคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีกว่า